ตามกันหน่อยนะคะ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีอัปเดต
อา
สำหรับเรื่องของพายุซูลิกนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงนครพนมแล้วค่ะคุณ
ว้าวมาแล้วนะคะ
เตือนเลยนะ ทั่วไทยฝนตกหนักนะคะ
อืม
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้นะ พายุซูลิกนะคะ เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย
ค่ะ
บริเวณจังหวัดนครพนมแล้วเมื่อช่วง 7 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะหลังอ่อนกำลังเป็น
อืม
depression บริเวณแขวงคำม่วนลาว คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป
ค่ะ อืม
โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเร็ว
ค่ะ
อาจทำให้ปริมาณฝนเนี่ยไม่มากเท่าที่คาดการไว้ แต่ยังประมาทไม่ได้ระหว่างวันที่
ค่ะ
20 ถึง 23 กันยายนนะคะประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นทุกภาค
อืม ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ซึ่งทางตอนบนของภาคจะตกหนักถึงหนักมากนะ
อือฮึ
มีจังหวัดไหนบ้าง นี่เลย นครพนมมุกดาหารสกลนครหนองคาย บึงกาฬ
ค่ะ
เลยอุดรธานีและหนองบัวลำพูค่ะ
อืม
ขณะที่ ด้านของมรสุมนะคะ ที่มีการรับมรสุมเนี่ยโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ เป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง
ค่ะ
พัดเข้าหาพายุทำให้มีฝนตกหนักนะคะ ถึงหนักมากเช่นกัน
ค่ะ
คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงค่ะ คลื่นสูงด้วยนะ
อืม
2-4 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็มีคลื่นสูงมากกว่า
ค่ะ
4 เมตรด้วย เพราะฉะนั้นนี่เขาบอกว่าเรือเนี่ยควรงดออกจากฝั่งนะ
ค่ะ
20 ถึง 23 กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็มีการแจ้งเตือนประชาชนนะคะ บอกว่าให้ระวังอันตรายนะคะ จากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง
ค่ะ
นะ จากพายุในครั้งนี้ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 กันยายนนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอพยพคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัย
อืม
แล้วก็ให้ขอเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าให้เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมกันนะ
ค่ะ